อดัมฟาร์มสวัสดีค่ะ เสาร์วันเสาร์ เสาร์วันเสาร์ที่สิบหกกันยายนหกหกค่ะพี่น้องค่ะ มือนี่เป็นมือหมานเนาะค่ะเนาะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมันหมานนะคะ มันหมานนะคะ รัฐบาลไทยรักคุณนะคะ ให้ร่ำให้รวยสุขผู้สุขคนได้อค่ะเด้อไม่เจ็บไม่จนจ้า เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี พี่พี่พ่อพ่อแม่แม่ วันนี้เอาแม่เพิ่นเข่าคอกน้ำค่ะเบิง วุ่นวายเลยค่ะวุ่นวายกว่าเก่า <laughs> วุ่นวายกว่าเดิมนะคะ <laughs> ถ่ายอยู่หน้าตู้การ์ตูนค่ะ ถ่ายอยู่หน้าตู้การ์ตูน ตึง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  อันนี้ก็ตู้การ์ตูนนะคะ มักคักพี่น้อง เฒ่าแล้วก็มักได้ค่ะการ์ตูนก็ได้ <laughs> ได้มีโอกาสสะสมเล็กๆน้อยๆตอนนั้น ตอนเป็นสาวแล้วจ้าตอนมีเงินเดือนแล้วเนาะค่ะ ซื้อมาจุกมาจิกที่ตัวเองเคยอยากได้สมัยเด็กนะ ซื้อมาจุกมาจิกมาจิกมาจอกนะคะ ซื้อมาจุกมาจิก ทุกบ้านที่อยู่ต้องมีการ์ตูนตุ๊กตุนนะคะน่ารักดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ของราคาไม่เยอะแต่เรามีความสุขที่ได้สะสมจ้า อันนั้นเป็นความสุขไม่มีชีวิตนะคะของความสุขไม่มีชีวิต แต่ความสุขที่มีชีวิตอยู่ตรงนี้ กำลังจะปีนออกมาแล้ว ปีนได้ด้วยค่ะนี่พี่น้อง เอิ้นขวัญอย่าทำลูกค่ะ อย่าทำลูกค่ะแม่ขอร้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ปล่อยแล้ว เป็นอะไรอย่างนี้ฮะเป็นหงุดหงิดตั้งแต่เช้าเลยไม่รู้เป็นไรจ้าเอิ้นขวัญหงุดหงิดนะคะวันนี้หงุดหงิดแต่เช้าเลยนาง เอิ้นขวัญสามจุดสามจุดหกโล ลูกสามโลแล้วแอนนี่สามโล แอนนี่สามโล เอมมี่สองจุดห้า ไอวี่หนึ่งจุดสามไอวี่ไอวี่ขอดูหน่อยลูกมันยังไงมันเป็นยังไงฮะ นี่ ไอวี่เด็กชายยี่สิบนิ้วนะคะสีขาวๆนี่นะคะ เด็กชายยี่สิบนิ้ว ไอวี่วี เอาเอิ้นขวัญ แล้วเป็นหงุดหงิดค่ะ เอิ้นขวัญนะ เอ้า ออกมา ย้ายให้ออก เอ้า ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้แน่ด้วยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ กดติดตามให้หนูเยอะๆเลย หนูอยากได้ผู้ติดตามเยอะๆเลย <laughs> ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย see you again <laughs>